ช่วงนี้พริกแพงแล้วคนไทยส่วนมากจะขาดพริกไม่ได้ เดี๋ยวเรามาปลูกพริกแบบง่ายๆไม่ใช้เคมีไว้กินเองดีกว่า มาดูวิธีปลูกกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำ ถ้าเมตตาทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ดินที่จะใช้เพาะเมล็ดเราใช้ดินใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ขูดเอาแต่หน้าดิน พอได้มาแล้วเราก็ต้องมาร่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาใบไม้และดินก้อนใหญ่ๆออก เสร็จแล้วเราก็ร่อนขุยมะพร้าวค่ะ พอได้ขุยมะพร้าวแล้วเราก็ราดด้วยน้ำหมักขี้วัวนะคะ ที่เราหมักทิ้งไว้เกินเดือน คนให้เข้ากัน เขาก็จะได้ความชื้นพอประมาณค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำดินที่ร่อนแล้วมาผสม โดยเราใช้ดินสองส่วนต่อขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เตรียมใส่กระถางเพาะค่ะ ป้าชอบใส่กระถางเพาะไม่ชอบหว่าน ใส่ให้เต็มแล้วกดเบาๆ เสร็จแล้วเราก็เตรียมพันธุ์พริกค่ะ นี่ได้พันธุ์พริกพระราชทานมานะคะ ป้าจะหยอดกระถางละหนึ่งเมล็ดค่ะ พอหยอดเสร็จแล้วเราก็กดให้จมเล็กน้อยแล้วก็กลบดินโดยใช้นิ้วหยิบๆแล้วก็กดเบาๆค่ะ รดน้ำให้ชุ่มตั้งทิ้งไว้กลางแจ้งนะคะ อย่ามาตั้งในร่มไม่งั้นต้นกล้าเขาจะยืดค่ะ อันนี้ก็เตรียมปลูกได้ แปลงที่จะปลูกนี้ป้าหมักดินไว้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ด้วยขี้วัว เดี๋ยวเราขุดให้ลึกประมาณหนึ่งหน้าจอบค่ะ นำต้นกล้าลงปลูก เราก็จะบีบกระถางเบาๆนะคะ ให้ต้นกล้าเขาออกมา กลบโคนให้เรียบร้อย แล้วก็กดดินให้แน่นๆ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ การปลูกนี้เราควรจะต้องปลูกตอนเย็นนะคะ เพื่อที่กลางคืนเขาจะได้พักฟื้นค่ะ พอต้นกล้าเริ่มโตเราก็ต้องพรวนดินนะคะ การพรวนดินเราต้องพรวนบ่อยๆ ถ้าพรวนดินบ่อยต้นพืชก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เวลาพรวนดินต้องพรวนตอนดินแห้งนะคะ เพราะถ้าพรวนตอนดินเปียกอะเขาก็เขาดินเขาก็จะแข็งจับกันเป็นก้อน ดินเสร็จแล้วเราก็รดน้ำหมักขี้วัวรอบๆโคนต้นค่ะ น้ำหมักขี้วัวนี้ป้าทำคลิปไปแล้ว ไปค้นดูได้นะคะ พอรดน้ำหมักขี้วัวแล้วเราก็รดน้ำตามเล็กน้อยเพื่อที่จะล้างส่วนใบถ้าโดนน้ำหมักขี้วัวถ้าไม่ล้างแล้วใบจะไหม้ได้ค่ะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ปุ๋ยที่ป้าใช้กับพริกและพืชผักต่างๆ ป้าใช้แต่น้ำหมักขี้วัวกับหมักดินด้วยขี้วัวนะคะ หรือขี้ของสัตว์กินพืชอะค่ะ เราจะปลูกใส่กระถางก็ได้ หรือจะปลูกลงดินก็งามค่ะ ลองปลูกกันดูเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ปลูกง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะมีพริกกินไม่ต้องไปซื้อแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ